มาค่ะเด็กๆ มาเรียนวิชาภาษาไทย เรื่อง การผันวรรณยุกต์อักษรสูงด้วยนิ้วมือวิเศษ สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สอนโดย คุณครูออมสินเสาะโชค โรงเรียนอนุบาลทับสแก อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัวคือ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ เช่น ไข่ ผ้า แขน ห่าง ค่า เด็กๆสังเกตพยัญชนะต้นที่เป็นสีแดงนะคะ นั่นเลยค่ะ คืออักษรสูงค่ะ อักษรสูง พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ผ่านได้สามเสียงคือ เสียงจัตวา เสียงเอก เสียงโท จำให้ดีนะคะเด็กๆ มารู้จักนิ้วมือวิเศษ อักษรสูงกันนะคะ ให้นักเรียนกางมือตามภาพไปค่ะ เริ่มจากนิ้วก้อย เสียงจัตวา นิ้วชี้ เสียงเอก นิ้วกลาง เสียงโท ทบทวนอีกครั้งนะคะเด็กๆ นิ้วก้อย เสียงจัตวา นิ้วชี้ เสียงเอก นิ้วกลาง เสียงโท เรามาเริ่มผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะเด็กๆ โดยเริ่มจากนิ้วจัตวา นิ้วเอก และนิ้วโทนะคะ เริ่มค่ะ ขอไอไข ไขเอกไข่ ไขโทไข่ ไข ไข่ ไข่ ถออำถำ ถำเอกถำ ถำโทถ้ำ ถำ ถำ ถ้ำ หออางอหาง หางเอกห่าง หางโทห้าง หาง ห่าง ห้าง เรามาออกเสียงการผันวรรณยุกต์อักษรสูงกันนะคะเด็กๆ โดยออกเสียงสูงต่ำตามลูกศรเลยค่ะ เริ่มค่ะ ผออีผี ผีเอกผี ผีโทพี่ ผี ผี พี่ หออาหา หาเอกหา หาโทห้า หา หา ห้า ผออาผา ผาเอกผา ผาโทผ้า ผา ผ่า ผ้า หออางอหาง หางเอกห่าง หางโทห้าง หาง ห่าง ห้าง เด็กๆของคุณครู อย่าลืมทบทวนการผันวรรณยุกต์อักษรสูง ด้วยนิ้วมือวิเศษกันนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย